อ่ะไปห้าสี่สามสองพร้อมนะครับ
ไปค่ะ
พร้อมนะ
เอาพี่เก่งมาทำ
ค่ะ
อ่ะถามถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับ
ค่ะ
เอสนิดนึงครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ เอส เพลย์ค่ะ
หนูพูดดังๆหน่อยจ้า
ก็อ๋อ ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ <laughs> แล้วก็หวังว่าทุกคนจะลอง เอส เพลย์ กัน แล้วก็ลอง เอส เพลย์ Jelly Shake ด้วย เพราะว่าอร่อยมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
อืมนอกจากผลิตภัณฑ์แล้วมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นมากมาย
ใช่ค่ะ ก็มีเอ่อ เอส เพลย์ Yelly Sa Challenge ค่ะ เป็น Challenge เต้น ก็อยากจะให้ทุกคนไปลองเต้นดูค่ะ
อืม อืม เราเราเต้นยังคะแอลแอลลี่ได้
อืม
หนูหนูได้ลองเต้นแล้วค่ะท่าง่ายมาก
ลองเต้นยัง อ่า
ๆ ค่ะ ก็แล้วก็น่าจะมีรางวัลด้วยค่ะเผื่อทุกคน
อ่า
interested in รางวัลค่ะ
อืมอืมคนที่ชนะจะได้มาเต้นกับเราไหม
เออ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ อาจ <laughs> อาจจะแบบเต้นในฝันหรือเปล่า ได้ค่ะ
อ่า
พอพอได้ลองรสชาติแล้วเป็นยังไงบ้างชอบ
เอ่ม
อันอันไหนเป็นพิเศษ
มันจะมีรสเอ่อสองรสค่ะ จะมี grape berry กับ salty ลิ้นจี่ หนูชอบทั้งคู่ แต่ว่าอันที่หนูชอบน่าจะเป็นเอ่อ salty ลิ้นจี่ค่ะ เพราะว่ามันมีความแบบ มีความ salty นิดๆ มาปนกับความซ่าๆ แล้วก็หวานๆ มันเลยตัดกันแล้วทำให้แบบดื่มได้เยอะค่ะ
อือหือ
อืม
มันชุ่มคอไหมพอได้
ชุ่มคอค่ะ <laughs>
คอคอ
ใช่
เออสดชื่นไหม
ใช่ค่ะ มันสดชื่นเพราะว่ามันมีความซ่าค่ะ แล้วพอซ่าเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ
อืม
energetic ขึ้นค่ะ
อื
อืม
ม
อยากอยากให้ฝากกิจกรรมนิดนึงครับว่ามีอะไร
ชวนแฟนๆเล่นเล่นกิจกรรมมาเต้น
เล่นเกม
ได้ค่ะก็ทุกคนถ้าเกิดว่าดูอยู่นะคะ
กัน
ก็มาร่วมกิจกรรม Yelly Sa Shake Challenge ได้นะคะ มาเต้นกับแอลลี่ดูค่ะ
อืม
โอเค
อ่ะ
อ่ะถามถึงเพลงใหม่เลยค่ะที่
เพลง
อ๋อค่ะ
เพิ่งปล่อยไปเป็นไงบ้าง
เอ่อใช่ค่ะ ก็เป็นเพลงดาวค่ะในโปรเจกต์ Ally in the nineties ก็
อันนี้ก็รีเมคใช่ไหม
ในโปรเจกต์นี้จะมีสองเพลง มีเพลงผ้าเช็ดหน้ากับเพลงดาวค่ะ ซึ่งเหมือนเอ่อทำขึ้นมาแบบในเวอร์ชันของ Ally ค่ะ แล้วก็
จริงไม่ใช่
เอาเพลงของพี่คริสติน แล้วก็ของพี่
อ่า
Triumph Kingdom มาร้องใหม่ค่ะ
อ่า
กระแสเป็นไงบ้างคะปล่อยมาสองอาทิตย์ละ
เอ่อทั้งสองเป็นเพลงที่แบบเหมือนเป็นสไตล์เพลงที่หนูยังไม่เคยลองค่ะ แล้วพอได้ลองก็ตื่นเต้นแล้วตอนแรกแบบเครียดมากๆว่าเราจะทำได้ดีไหม
อืม
especially เพลงดาวค่ะ เพราะว่าเสียงสูงมาก <laughs> แล้วก็ช้าด้วยค่ะ
อ่า
ก็เลยต้องแบบเน้นเรื่องเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเยอะนิดนึงค่ะ
อ่า อ่า จินเคยฟังมาก่อนไหมคะเพราะเป็นเป็นเพลงที่ดังมากเลย
คือ
ใช่ค่ะหนูชอบเพลงดาวกับเพลงผ้าเช็ดหน้าอยู่แล้วค่ะเหมือนไปไหนก็จะได้ยินแล้วป้าป๋ากับแม่ก็จะเปิดให้ฟังอยู่ด้วยค่ะ
ยุคเก้าศูนย์ อืม อืม เออ เออ
ก็คือเราเลือกเพลงนี้มาร้องเองด้วย
ใช่ค่ะ
เอออ่ะมันมันการการเอากลับมารีเมคอะไรเงี้ยมันมันต้องมีกระแสแบบว่าเปรียบเทียบอยู่แล้วแหละเออเราเราเราได้อ่านได้เห็นอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
<laughs> เย้ ค่ะ ก็หนูว่าเหมือนของแต่ละนักร้องก็จะมีสไตล์ของตัวเองค่ะ หนูก็เลยแบบ
อืมอืม
เออเหมือนอาจจะเป็นเพลงเดียวกันแต่มันอาจจะเปลี่ยนมาเป็นสไตล์ของอลี่มากขึ้น เหมือนใช้เสียงที่แตกต่างโทนที่แตกต่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อือหือ
ค่ะก็
อืม
ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่แบบ support แล้วก็ชมค่ะ
เออแต่อืม
อืมตอนตอนตอนที่เรียกมาร้องนี่คือแอบกดดันนะครับว่าเอ้ยกระแสมันจะเป็นยังไง
ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนแบบ <laughs> คือชอบกดดันตัวเองอยู่แล้วด้วย แล้วก็อยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ แต่ว่าพอเห็นแบบ พี่ๆ Only พี่ๆแฟนคลับเนี่ยเขา
อืม
เหมือนคอมเมนต์มาชมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ติชมด้วยก็รู้สึกว่ามันทำให้หนูพัฒนาขึ้นได้ด้วยค่ะ
อืมอืม อืมแต่แต่ในส่วนของเรามักคนจะชมมากกว่าการติเนาะ
อืม
น่าจะค่ะ
เออ
<laughs> น่าจะ <laughs>
เออเออจริงๆพอพอพอมันมีโอกาสได้เห็นแบบคอมเมนต์ที่ติอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบ fail fail หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
เอ่มก็อาจจะมีบ้างค่ะ เพราะว่า
อืม
เหมือนบางอันก็อาจจะติในแบบแบบแรงนิดนึงแล้ว
เออ
อาจจะไม่ได้ติเพื่อก่อใช่ไหมคะใช่แต่ว่าหนูก็จะเอาคอมเมนต์ที่แบบจะช่วยให้หนูพัฒนาได้มาเก็บไว้ในความคิด
อืมอืมอืม
แล้วก็เวลาซ้อมก็จะคิดว่าเฮ้ยตอนนั้นพี่คนนี้เขาพูดว่าอะไรนะแบบเขาจะให้เรา
อืม อืม
improve ตรงไหนนะค่ะ
อืม
อืมมันไม่ได้ทำให้เรา fail ไปใช่ไหมครับแบบเจออะไรอย่างงี้
อืมยังค่ะ <laughs> น่าจะยังไม่ fail มากค่ะ
เออ
แต่ถ้าเป็นก็มันทำให้เราเหมือนเราจะตั้งใจทำงานพัฒนา
เออ
ใช่ค่ะมันทำให้หนูตั้งใจมากขึ้นแล้วก็แบบอยากจะพัฒนามาก
ต่อไปใช่ไหมคะ
อ่
ขึ้นค่ะ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกที่จะไม่อ่านเนาะ
า
อืมจริงๆหนูอยากอ่านทุกคอมเมนต์ที่แบบในทุกวิดีโอเพราะว่ารู้สึกว่ามีคนที่เขาคอยแบบส่งกำลังใจให้เราอยู่ก็อยากจะอ่านให้เขารู้ว่าเราได้อ่านค่ะก็
อืม อืม
ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีบางคอมเมนต์ที่หลุดมาบ้างที่ทำให้เราแบบ <gasps> เจ็บนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะหนูแบบโตขึ้น
อย่างบั่นทอนสุดๆอ่ะเขาพิมพ์มาว่า
อืมมันก็เหมือนจะมีบางคอมเมนต์ที่พูดด้านแบบรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็
อืม
เหมือนพอคอมเมนต์ไปแล้วมันไม่ได้ช่วยให้รูปลักษณ์ภายนอกหนูดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอืม
คือหนูก็เลยไม่เก็บมาคิดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็มันอาจจะเป็นความคิดของเขาก็
อืม อืมอืม
ได้หมดค่ะ
อืมแสดงแสดงว่าถ้าถ้าเขามาติเรื่องการร้องการอะไรเราโอเคเราเปิดใจยอมรับได้เนาะ
ใช่ค่ะหนูก็อยากพัฒนาอยู่แล้วแล้วเหมือนถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราเก่งที่สุดอย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่พัฒนามากขึ้นก็ถ้าเราเก็บมาคิดแล้วก็ไม่กดดันตัวเองมากขนาดนั้นก็โอเคค่ะ
อืม อืม เอออ่ะใดๆในเพลงเขาบอกว่า เอ็ม วี เซ็กซี่
<laughs> เปิดไหล่ค่ะ
หนุ่มๆบอกหนุ่มๆแบบเซ็กซี่ยังไงฮะ
ใช่ค่ะคือลุคหนูมันจะไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วแต่ในวิดีโอคือมันจะมีความแบบให้คุณผู้ชมตีความได้ว่าเรื่อง storyline มันเป็นยังไงเพราะว่า
เออ อืม
หนูดูหนูก็งงเหมือนกันค่ะว่าเอ้ยตกลงว่าชีฝันไปหรือว่าอะไรกันเนี่ยแต่ว่ามันก็สนุกดีค่ะให้ทุกคนได้แบบได้ลองตีความดูค่ะ
เออ อืมอืมอืม เออเออเออมันดูมันดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนลุคเราไหม
ใช่ค่ะหนูยังไม่เคยเปิดไหล่ขนาดนั้น
อืม <laughs> แสดงว่าคุณพ่อต้องแบบว่าเอ๊ะแล้ว
จริงๆป้าป๋าไม่ได้พูดอะไรนะคะ แต่ว่าคนที่พูดจะเป็นแบบพี่ๆแฟนคลับมากกว่าค่ะที่แบบ
อ่ายังไง เออเออเออ
ว้ายต้องเอาเสื้อมาคลุมน้อง
อ่าแสดงว่าแฟนคลับห่วงใช่ไหม
ห่วง
น่าจะค่ะ
อืมอืมอืม <laughs> แสดงว่าต่อไปก็ต้องลด limit ความเซ็กซี่ลงนิดนึง
ใช่ค่ะหนูก็เป็นคนแต่งตัวสไตล์แบบไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วค่ะก็นานๆทีจะแต่งแบบนั้นค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ เออ เออ
อืม
อ่ะโอแต่เป็นการทำงานเนอะบอกแฟนคลับให้ชื่นใจ
<laughs> ใช่ค่ะเป็นการทำงานค่ะ
เออ
แต่ปกติหนูก็แต่งเออคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะอยู่แล้ว
อ่ะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดหน่อย
โอ้
insert
หนูลืมการ insert ไปแล้ว
หรือว่าออกมาจากไมค์ไหม